คำว่าแม่นั้น ยิ่งใหญ่เหนือขนานนับ แม่คนเดียวเลี้ยงลูกเป็นสิบคนจนโตได้ แม่ยอมอดเพื่อให้ลูกนั้น ได้กินอิ่ม หลับสบาย ดังเช่นเรื่องราวของ นางคำอุ่น แม่เลี้ยงเดี่ยว ที่สามารถเลี้ยงลูกคนเดียวจนโตได้ถึงเก้าคน แต่ทว่าลูกหลายคนกลับเลี้ยงแม่คนเดียวไม่ได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของแม่ที่รักลูกอย่างหาที่เปรียบปรานไม่ได้ เรื่องราวจะสนุกสนานแค่ไหนนั้น เราไปรับฟังรับชมพร้อมกันเลยค่ะ นิทานเรื่อง หลงผัวจนลืมแม่ นานมาแล้วมีแม่เลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่ง เธอนั้นมีชื่อว่านางคำอุ่น นางคำอุ่นนั้นมีลูกกับสามีด้วยกันถึงเก้าคน ทั้งสองคนผัวเมียมีอาชีพทำนาและทำไร่ แล้วก็ยังเลี้ยงสัตว์ เมื่อลูกๆอยู่ในวัยที่กำลังเติบโต ตาเรืองสามีของเธอนั้นก็มาด่วนจากไปอย่างกระทันหัน เนื่องจากตาเรืองสามีของเธอนั้นทำงานหนักจนไม่มีเวลาพักผ่อน การจากไปของตาเรืองผู้เป็นสามีทำให้นางคำอุ่นเศร้าโศกและเสียใจมาก เธอร้องไห้จนไม่มีน้ำตาที่จะไหลออกมา แต่ถึงแม้ว่าจะโศกเศร้าและเสียใจมากแค่ไหน ความเสียใจของเธอนั้นถ้าหากทำได้ นางคำอุ่นก็แทบจะกระโดดกระโจนเข้าไปที่กองไฟตายตามตาเรืองสามีไปด้วย พี่เรือง ทำไมพี่ถึงมาด่วนจากไปเร็วแบบนี้ แล้วฉันกับลูกๆจะอยู่อย่างไร วันชาปนกิจวันสุดท้าย นางคำอุ่นกับลูกๆทั้งเก้าคนนั้น ก็ได้มาส่งสามีเป็นวันสุดท้าย เสียงร้องสะอึกสะอื้นร่ำไห้ของคนที่เป็นเมียที่สูญเสียสามีอันเป็นที่รัก อย่างไม่มีวันกลับ แต่พอเธอมองไปยังหน้าลูกๆทั้งเก้าคน ที่นั่งล้อมวงกันอยู่นั้น มันจึงทำให้นางคำอุ่นมีสติและคิดได้ ใช่แล้วเธอจะต้องอยู่ เธอจะต้องสู้เพื่อลูก กิ่งลูกสาวคนโต อายุสิบห้าปีพอดี เธอนั้นโตพอที่จะสามารถดูแลน้องๆ แทนผู้เป็นแม่ได้บ้าง พอจัดงานศพของตาเรืองสามีเสร็จเรียบร้อย นางคำอุ่นก็ได้ตั้งหน้าตั้งตา หาเงินมาเลี้ยงดูลูกๆตามกำลังที่เธอนั้นทำได้ โดยมีกิ่งกับก้าน ลูกสาวคนโตและลูกชายคนรองนั้น ช่วยเธออีกแรง ไม่ว่าจะเหนื่อยหนัก สักแค่ไหน แม่นั้นก็ไม่เคยพร่ำบ่น นางคำอุ่นรับจ้างทุกอย่าง เท่าที่เธอนั้นสามารถที่จะทำได้ ไม่ว่าแดดจะร้อน หรือว่าฝนจะตก เธอก็สู้เพื่อลูกๆ กิ่งลูกสาวคนโตยอมเสียสละตัวเองไม่เรียนหนังสือ แต่จะช่วยแม่ดูแลน้อง และหาเงินส่งน้องๆ ทั้งแปดคน เพื่อให้น้องๆนั้นได้เรียนหนังสือสูงๆ แม่จ๋า วันนี้ฉันไปช่วยงานที่ร้านเจ๊เกียว เจ๊เกียว แกให้ข้าวต้มมาด้วยนะจ๊ะ เจ๊แกให้ข้าวและน้ำซุป และนี่คือเงินค่าจ้างของวันนี้จ้ะ ฉันให้แม่เก็บไว้นะจ๊ะ นางคำอุ่นรับเงินจากกิ่งลูกสาวคนโตมา ด้วยความสงสารลูก เพราะว่าแทนที่ลูกสาวจะได้เก็บเงินเอาไว้ใช้เอง แต่ต้องเอาเงินมาให้แม่ทั้งหมด แม่จ๋า แม่อย่ามองฉันอย่างนั้นสิจ๊ะ แม่รับเงินไว้เถอะจ้ะ ฉันไม่ได้ใช้อะไร และอีกอย่างฉันก็ไม่ได้อยากเรียนหนังสือด้วย ฉันไม่อยากเรียนหนังสือสักหน่อย แม่รับมันไว้นะจ๊ะ กิ่งลูกสาวคนโตแกล้งพูด เพื่อให้นางคำอุ่นผู้เป็นแม่สบายใจ แต่แท้ที่จริงแล้ว หญิงสาวมีความตั้งใจที่อยากจะเรียนหนังสือ จะได้ทำงานดีๆ และมาดูแลแม่ กลับมาดูแลน้องๆได้ แต่ความจริงแล้ว เธอไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ เธอได้แต่คิด แล้วมันก็เป็นเพียงแค่ความฝัน ความฝันที่ไม่มีทางเป็นจริงได้เลย หญิงสาวทำได้เพียงแค่คิด จนหลายปีผ่านไป ลูกๆต่างก็เติบโตขึ้นตามวัย และได้แยกย้ายออกไปมีครอบครัว บางคนก็มีครอบครัวอยู่ไกล นานๆกว่าจะได้กลับมาเยี่ยมบ้าน บางคนก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย ปล่อยให้แม่ที่แก่ชราลงแล้ว อยู่เพียงลำพัง แต่โชคดีที่กิ่งพี่สาวคนโต เลือกแต่งงานกับผู้ชายที่เป็นกำพร้า และมีฐานะที่ยากจน แต่ผู้ชายที่กิ่งลูกสาวคนโตเลือก ถึงแม้ว่าเขานั้นจะยากจน แต่อาคมสามีของเธอ กลับเป็นคนที่ขยันอดทน สู้งาน และที่สำคัญเขารักเมียและรักลูกมาก เขาหาเงินมาได้มากเท่าไหร่ ผู้เป็นสามีนั้นก็มักจะให้เมียเก็บเอาไว้ใช้ จึงทำให้ชีวิตครอบครัวของกิ่งลูกสาวคนโตนั้น ถึงแม้จะไม่ได้ร่ำรวยมาก แต่เธอก็มีความสุข เพราะว่าได้สามีอย่างอาคม นอกจากจะรักกิ่ง รักลูกแล้ว เขายังรักและดูแล แม่ยายไม่ห่างอีกด้วย แต่ทว่านางคำอุ่น หญิงชราวัยเก้าสิบกว่าปี ในขณะนี้นั้น เธอเลือก ที่จะฝากชีวิตไว้กับลูกสาวคนเล็ก แต่ลูกสาวคนเล็ก กลับรักผัวมากและหลงผัว จนลืมดูแลแม่ในวัยที่แก่ชรา ซ้ำร้ายไปกว่านั้น อาหารการกินก็ไม่ค่อยดูแลแม่สักเท่าไหร่ ปล่อยให้แม่ที่แก่ชรานั้นอดมื้อ กินมื้อ บางวันทิ้งให้แม่อยู่บ้านเพียงลำพังคนเดียว โดยไม่เหลียวแล ว่าแม่จะกินอิ่ม หรือว่านอนหลับสบายดีไหม จนหลายเดือนต่อมา นางคำอุ่น ผู้เป็นแม่นั้นก็ไม่ยอมลุกจากที่นอนสักที ทำให้กิ่งลูกสาวคนโตเป็นห่วงแม่มาก เพราะปกติแล้ว นางคำอุ่นผู้เป็นแม่มักจะเดินออกไปหากิ่งกับหลานๆที่บ้านของเธอ ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันมากนัก แต่หลายวันแล้วที่แม่ไม่ได้ออกมาหาด้วยความกังวลใจ กิ่งลูกสาวคนโตจึงได้ทำอาหารที่แม่ชอบกิน แล้วรีบจัดใส่ปิ่นโต แล้วรีบมาหาแม่ที่บ้าน เมื่อมาถึงกิ่งก็ต้องตกใจอย่างสุดขีด เมื่อเห็นแม่นั้นนอนหมดสภาพ หายใจไม่ทั่วท้อง และมีอาการหนาวสั่น แม่ แม่ แม่จ๊ะ กิ่งไม่รอช้า รีบเข้าไปพยุงผู้เป็นแม่ พร้อมกับพาแม่มาที่บ้านของตนเอง เมื่อมาถึงบ้าน เธอจึงค่อยๆวางผู้เป็นมารดาลง อย่างระมัดระวังที่สุด แล้วจึงได้รีบไปตามหาหมอเพื่อมาดูแล และจัดการ หาน้ำและหาผ้าชุบน้ำ มาเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้กับแม่ของเธอ จนหลายชั่วโมงผ่านไป โชคดี ที่นางคำอุ่น ผู้เป็นแม่นั้นมีอาการดีขึ้นตามลำดับ กิ่งจึงได้ป้อนข้าวและป้อนยาให้กับแม่ของเธอ แต่ถึงแม้ว่าแม่จะมีอาการดีขึ้น กิ่งเองก็ยังโกรธและอดตำหนิน้องสาวคนสุดท้องไม่ได้ เพราะว่าแม่เลือกที่จะอยู่และยกที่ทาง ที่มีนั้นให้มากกว่าพี่ๆคนอื่นๆ แต่น้องสาวคนสุดท้อง กลับเห็นผัวดีกว่าแม่ หลงผัวจนลืมแม่ ทำให้กิ่งลูกสาวคนโต อดไม่ได้ เธอจึงรีบรุดไปที่บ้านของน้องสาวคนเล็ก ที่แม่นั้นได้อาศัยและหวังฝากชีวิตไว้ในบั้นปลายของชีวิต เมื่อกิ่งพี่สาวคนโตมาถึง เธอไม่รอช้า สุดที่จะทน จึงได้เข้าไปต่อว่าแก้วน้องสาวคนสุดท้อง กิ่งพูดไปทั้งหมดด้วยความเป็นจริงว่า นี่แม่แก้ว ทำไมแม่แก้วถึงได้ทิ้งแม่นอนป่วยอยู่แบบนั้นคนเดียว รู้ไหมว่าแม่อาการหนักแค่ไหน แม่คนเดียวเลี้ยงพวกเราให้เติบโตขึ้นมาได้ แต่แม่คนเดียวทำไมพวกเราถึงทิ้งได้ กิ่งพี่สาวคนโตพูดทั้งหมดด้วยความเป็นจริง จนทำให้แก้วและพี่ๆคนอื่นๆคิดได้และสำนึกได้ ดังนั้นลูกๆทุกคนจึงได้มาตกลงและปรึกษาหารือกัน และพูดคุยกันว่าจะผลัดกันมาดูแลและนอนกับแม่บ้าง เพราะว่าแม่นั้นไม่ได้ต้องการเงินทองจากลูก แต่ต้องการความรักและความเอาใจใส่ และจะไม่ยอมปล่อยให้แม่ต้องอยู่คนเดียวแบบนี้อีกแน่นอน และหลังจากที่พูดคุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลูกๆทุกคนก็ทำตามที่พูด และผลัดกันมาดูแลแม่ ที่เป็นเหมือนไม้ใกล้ฝั่ง ทุกคนดูแลแม่เป็นอย่างดี ทำให้นางคำอุ่นผู้เป็นแม่นั้น มีรอยยิ้มแห่งความสุขก่อนตายอีกครั้ง ใครที่มีแม่อยู่ ถือว่าเป็นบุญและเป็นโชคดีนะคะ และอย่าลืมดูแลท่านในวันที่ยังมีชีวิตอยู่ ก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้ดูแลท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟัง ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมา ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ